สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลงไปข้างล่างไปทำกาแฟกันค่ะ ยังไม่ทันทำกาแฟ เด็กอะลงไปด้วยกันตามหาไม่เจอหนีมาหลับ หนีมาหลับบนบ้านเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำกาแฟเลยเนี่ย ไป เดี๋ยวเราก็ ไปบดเครื่องกันเลยเด็กอยู่บนนี้ละสบายละมา บดเครื่องกัน อุ้ยเม็ดแบบสวยมากคนนี้ประมาณอีกแล้วนะทุกคน หนึ่งหล่นละ สองกำมือจ้า บดกันเลย ปิดฝา บดเลยบดเลยบดเลยเด็กไม่อยู่ บดเลย หอมทั้งเลยอ่ะ มีเลอะนิดหน่อยตามสไตล์เรา หอมนี่น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะต้ม หมูกระพอตกันแล้วก็เอากระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ เบอร์6 60 มิลลิเมตรสำหรับ moka pot 3ช็อตจ้าน้ำธรรมดานะย้ำนี่ถึงจับได้ใครใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนต้องระวังนะ เอากระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ แปะไว้ก่อนเนาะ แปะไว้แล้วเดี๋ยวเราใส่กาแฟกัน <laughs> แล้วเราก็จะมาใส่กาแฟอุ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็หอม นี่ ละมุนมากเลยค่ะทุกคน วันนี้นะ ที่อยากกินนั้นอะมีน้ำสับปะรดภูแล ออร์แกนิกสกัดเย็นเดี๋ยวพาไปดู ในตู้ เยอะแยะเลยเพิ่งมา แต่มีคนจองไว้หลายขวด <laughs> นี่ขอขวดเล็กขวดเดียวก็พอแล้วมาใส่นี่แต่นี้แหละอยากกินกับ มะเขือเทศ เชอรี่แดงเชอรี่ red cherry tomato <laughs> แต่ว่า นี่ขี้เกียจปั่นนะทำกาแฟนี่ไม่ขี้เกียจแต่ว่าขี้เกียจปั่น ก็เลยจะ ใส่ น้ำสับปะรดภูแลออร์แกนิกสกัดเย็นลงไปแล้วก็เอามะเขือเทศเชอรี่แดงวางข้างบนแล้ว ก็เทกาแฟตามเลย <laughs> เล่าให้ฟังก่อนระหว่าง <laughs> ต้มกาแฟแต่ว่านี่รู้สึกว่ามัน กาแฟมันเยอะไปนะแน่นไปเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นอีกเนาะว้าวเรียบเนียนละมุนมากเลย เกลี่ยขอบนิดนึงนะ วางลงไปเลยค่ะ นี่มันหอมมากเลย แล้วก็จะหมุน แล้วก็ไปตั้งเตากันค่ะ <laughs> เหลือเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย หอมไปข้างหน้าก็ได้ มา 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 ตั้งเตา <laughs> วางแล้วก็ เร่งไฟค่ะ สูงสุดเบอร์ 5เลย รอค่ะทุกคน เช็คอีกทีไฟเข้าแน่นะ <laughs> บางทีลืมเปิดปลั๊ก <laughs> เข้าแล้ว รอค่ะทุกคน ไง นี่พามาดูน้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็นจ้า ขวด ใหญ่กวางเอาไว้เนี่ย วันเนี้ย พอแล้ว เหลือเฟือจ้า ไปกันเลย อันนี้เป็นน้ำสับปะรดเข้มข้นเลยนะทุกคน นี่ แล้วนี่มีสิ่งนี้ เชอร์รี่แดงจ้า ที่แพ็คแล้วด้วย แต่นี่จะเลือกมาแค่ห้าลูกนี้เองจ้า แจ๋วแจ๋ว ต้องมีกาแฟอีกจะครบ ไปเอาน้ำแข็งมาแป๊บเดียวได้กลิ่นหอมๆแล้วทุกคน ไง เสียงเดือดได้ยินไหมคะ อุ้ย กระเด็นแรง ใช้แรงดันเยอะ เราอัดแน่น เสียดายมากทุกคน เมื่อกี้นี้เทน้ำสับปะรดสกัดเย็นใส่ไป ในน้ำแข็ง แล้วก็ใส่มะเขือเทศเชอร์รี่แดง แล้วก็เทกาแฟเข้มๆลงไปเลยอะ แล้วท่อนนั้นมันหายไป โอ้ มาถ่ายตรงนี้ ใช้น้ำสับปะรดขวดเล็กๆนี่ไปทั้งขวดนะ แล้วก็ นี่ ใส่กาแฟไปเว้นที่แล้วแบบแยกชั้นสวยงามอะ แล้วนี่แวบไปถ่ายรูป กลับมาคลิปมันหาย <laughs> มาถ่ายใหม่ทุกคน ไม่ได้เห็นตอนเทกาแฟเพิ่มอีกนิด โอ้ โอ้ ล้น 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 พอก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรเนาะ ไปชิมกันเลยค่ะ มีความงงมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ทันได้เห็นอยู่ แต่มัน หอมมากเลย สีก็ละมุน แยกชั้นสวยงาม นี่ อาวุธพร้อม กาแฟ น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็น มะเขือเทศเชอร์รี่แดง ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน จิบผิวด้านบนที่เป็นกาแฟ หอมกาแฟแล้วกาแฟละมุนสุดๆอะ เข้มนะ แต่ไม่ขมเลย ยังไม่ได้คนนะ นิดๆ จะเอาที่ยังไม่ได้คนนะ แล้วนี่จะกินกับมะเขือเทศเชอร์รี่แดงแบบเย็นๆอะ จุบ จุบในปาก เข้ากัน เข้ากันกับกาแฟกับสับปะรด อื้อหือ สุดยอดมาก คนแล้วนะ คนแล้วนะ คนแล้วลองชิมอีกที กินพร้อมน้ำแข็งนะ เย็นชื่นใจสดชื่นมากๆ ลืมไปเลยว่าเป็นมะเขือเทศอะ ไม่มีความมะเขือเทศเลย หวานแบบเชอร์รี่ เป็นเชอร์รี่แดงเนาะ สมมากเลย แป๊บเดียวทุกคน ไปแล้วสามลูก อุ๊ย หอมกาแฟแล้วก็หอมน้ำสับปะรดตามมาติดๆ นะ ใช้ความหวานธรรมชาติจากน้ำสับปะรดภูแลออร์แกนิกสกัดเย็นทั้งหมด ไม่ได้เติมความหวานใดๆ เลย มะเขือเทศเชอร์รี่แดงก็มีความกรุบๆ อร่อย สดชื่นมากๆ เลยค่ะ